Roborock เอส แปด Pro Ultra หุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะตัวใหม่ที่มาพร้อมแท่นชาร์จที่สามารถซักผ้าถูให้ เป่าแห้งให้ แถมยังทำความสะอาดตัวเองอัตโนมัติ และนี่ก็คือหน้าตาของเจ้า Roborock เอส แปด Pro Ultra นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว robot ของมัน ก็คือเจ้าตัว robot อันนี้ก็จะมีแบบอุปกรณ์ทั่วไปก็คือมีตรงที่ถู แล้วก็แปรงต่างๆเนาะ แล้วก็จะมีตัวกล้องอะค่ะที่เอาไว้ดูว่าเออตรงไหนจะชนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งค่อนข้างที่จะอัจฉริยะมาก ข้างบนเนี่ยมันก็จะมีอยู่สามกล่องด้วยกันนะคะ ซึ่งมันก็จะมีสัญลักษณ์บอก อันเนี้ยอ่ะเริ่มอันนี้กันนะ เขาจะมีที่หิ้วมาแบบสะดวกเลย อันเนี้ยเราก็จะยกไปเพื่อเติมน้ำต่างๆ ว่าน้ำเนี้ยเอามาใช้ทำอะไรบ้าง ก็คือเอามาใช้ซักผ้าถู ซึ่งเวลาที่เขาทำความสะอาดเสร็จ ทั้งทำความสะอาดตัวเอง ทั้งซักผ้าเนี่ย น้ำมันก็จะถูกดูดเข้ามา น้ำเสียก็มาอยู่ในนี้นะคะ ซึ่งเราก็มีหน้าที่แค่เปิดเอาน้ำเสียเนี่ยไปทิ้ง อ่านี่อุปกรณ์นะ ถัดมาอันสุดท้ายขวามือก็จะเป็นฝาปิดที่เป็นถุงทิ้งขยะนะคะ ซึ่งถุงเนี้ยมดใช้ประมาณสามเดือนอะยังไม่เต็มเลยอะคราวที่แล้วคือจริงๆแต่เขาจะเขียนว่าเออประมาณสองเดือนเป็นทีแต่มดอะสามเดือนแล้วยังไม่เต็มเลยนี่แบบว่าถือว่าคุ้มมาก แล้วก็เปลี่ยนถุงที่พวกถุงมันก็จะมีขายแยกอยู่แล้วเนาะ ต่อมาก็คือการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi นะคะโดยเรามีแอป Roborock อยู่แล้วนะคะ เราก็จะทำการเพิ่มอุปกรณ์ พอเราเปิดแอปเข้าไป เราก็จะเปิดฝาบนเครื่องตัว robot ออกมาก็จะเห็น คิว อาร์ Code นะคะ แล้วเราก็สแกนก็คือเป็นการเพิ่มอุปกรณ์ที่ง่ายมากเลยค่ะ รุ่นนี้มีระบบทำแผนที่อย่างรวดเร็ว เพื่อให้การทำความสะอาดครั้งแรกรวดเร็วมากขึ้นถึง หก เท่าตัวค่ะ สามารถตั้งได้ว่านี่ชั้นหนึ่ง นี่ชั้นสอง ระบบก็จะจำได้ แต่ของโมดมีข้างบนอีกเครื่องหนึ่งก็เลยให้เจ้าเครื่องนี้เป็นจากอยู่ข้างล่างเนี่ยแหละค่ะและเวลาที่ทำแมปปั๊บ เขาก็จะมีระบบแผนที่เป็น ทรี ดี ด้วย ซึ่งก็จะระบุแต่ละเฟอร์นิเจอร์เป็นไอคอนอยู่บนแผนที่ เพื่อให้หุ่นยนต์สามารถทำความสะอาดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็คอยหลบหลีกสิ่งกีดขวางที่ตั้งเอาไว้ได้ดีค่ะ ซึ่งการทำความสะอาดในแต่ละครั้งเนี่ย มันก็จะสามารถที่จะเลือกได้ว่าอย่างครั้งเนี้ยเราต้องการที่จะแบบฝุ่นไม่เยอะ เราดูดแบบน้อย ถูเราไม่ต้องถูมาก คือพื้นแบบเออเราถูทุกวันอยู่แล้ว เราก็อาจจะตั้งแบบเออเป็นการถูแบบปานกลางปกติ แล้วอย่างดูดฝุ่นอย่างเงี้ย ก็คือตั้งเป็นปกติเราไม่ต้องเทอร์โบ เพราะว่าแบบมดว่าเทอร์โบส่วนมากมดจะใช้แบบว่าเวลาที่เราแบบไปต่างจังหวัด สองสาม วันกลับมาทีนึงหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วอะคือด้วยความที่เราใช้ Wi-Fi อยู่แล้วอะ พอเวลาเราไปต่างจังหวัดอะเราก็กดให้มันทำความสะอาดเองอยู่ที่บ้านเองอยู่แล้วอย่างเงี้ย คือมดก็แทบจะไม่ได้ใช้โหมดเทอร์โบเลยอะ นานๆทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะทีนี้เราจะมาปล่อยให้นางทำงานทั้งชั้นหนึ่งกันไปก่อนเลยละกันนะคะ อย่างที่เราตั้งค่าไว้เมื่อกี้เนาะ โอเค ชึบ ทำความสะอาด อ่ะก่อนที่มันจะทำความสะอาดทุกครั้งอะค่ะ เขาก็จะทำความสะอาดไอ้ตรงผ้าถูพื้นก่อนทุกครั้ง แล้วก็ค่อยออกไปทำความสะอาด เพราะว่ามันก็จะทั้งดูดทั้งถูไปด้วยเลย เนี่ยเราตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนทางที่แบบหักลงมาประมาณเนี้ยค่ะ ไม่ถึงคืบอะประมาณสักสิบห้าเซน แต่คือมันก็ไม่ตกอะเพราะอย่างเวลามดใช้เครื่องข้างบนอะเรื่องบันดงบันไดมันก็ไม่เคยกลัวมันหล่นเลย เพราะว่าเนี่ยเขาไม่ตก ทีนี้เรามาดู skill การหลบหลีกสิ่งกีดขวางของนางบ้างว่าเขามี skill กันยังไง เดี๋ยวมาทำให้ดูแบบว่าตรงนี้เลยละกันลอง ลองดู นี่ก็คือหนึ่งในสิ่งกีดขวาง รุ่นนี้จะมีระบบกรองตรวจจับสิ่งกีดขวางหรือวัตถุแปลกปลอมบนพื้นได้อย่างแม่นยำด้วยเทคโนโลยี Reactive ทรี ดี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะดูดรองเท้าดูดของเล่นหรือจะมีอะไรมาติดไหม นางก็เว้นของนางอยู่นะ แทบจะไม่ได้ชนเลยอ่ะ ก็คือเฉียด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  ทีนี้พอมาดูในนี้ค่ะ มันก็จะขึ้นว่าเราพบอะไรบ้าง แล้วก็มันก็จะขึ้นและฟ้องว่าเราเจอรองเท้าอะไรอย่างเงี้ย เหมือนบางทีที่เราไม่ได้อยู่ตรงเนี้ย เราอยู่ข้างบนห้องหรือเราอยู่ที่ไหน เราอยากจะรู้ว่ามันแบบเจออะไรวัตถุอะไรอย่างเงี้ย เอ ไอ มันก็จะประมวลผลแล้วว่าสิ่งเนี้ยคือรองเท้านะ คือสายไฟนะ คือของเล่นนะอะไรแบบเนี้ยค่ะ คือเท่าที่ใช้มาประมาณสี่ปีเนี่ย ทุกๆรุ่นเนี่ย ถามว่ามันมีติดไหมเอารุ่นใหม่ๆสองปีที่ผ่านมาเนี่ยคือน้อยมาก คือที่ที่ติดเนี่ยมันไม่ใช่ว่าติดแบบคือมันมันสมเหตุสมผลก็คือเด็กๆอ่ะจะชอบอย่างอย่างน้องเล็กอ่ะจะชอบเอาเชือกรองเท้าอะค่ะมาเล่น เชือกรองเท้ามันจะเล็กมากของเขาเองเนาะมันจะเล็กๆของเด็กอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็จะไม่รู้หรอกว่าเขาไปซุกเอาไว้ตรงไหน แต่มันก็จะขึ้นเตือนที่โทรศัพท์แล้วสมมติเราปล่อยให้มันทำข้างล่างเงี้ยมันก็จะขึ้นว่าพบพบวัสดุลักษณะเป็นสายนะ บางทีเขาจะคิดว่ามันเป็นสายไฟเนาะเพราะมันเป็นเส้นเล็กๆเราทำให้มันหยุดการทำงาน ทีนี้เราก็ลงมาดู แล้วก็แค่ดึงออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าจะบอกว่ามันไม่ติดเลยก็คือไม่ใช่เพราะว่าบ้านมีเด็กอะมันต้องมีอะไรกระจุกกระจิกอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้เขามีระบบแปรงปัดหลักยางคู่แบบใหม่ที่ดีที่สุดของโลกมาพร้อมระบบยกชุดแปรงปัดหลักขึ้นลงได้ สามารถยกระบบดูดฝุ่นขึ้นได้เพื่อการถูพื้นอย่างเดียวโดยเฉพาะ และรุ่นนี้ก็ไม่ได้แรงแค่ดูดฝุ่นนะคะ เรื่องถูก็คือมีระบบการถูขัดพื้นแบบสั่นสะเทือนแบบใหม่ที่ดีที่สุดของโลก โดยมีการสั่นสะเทือน สามพัน ครั้งต่อนาที ถือว่าเน้นและละเอียดมาก แต่เรื่องพวกนี้เท่าที่มดเคยรีวิวของ Roborock มา ซึ่งทุกๆเรื่องเนี่ยที่มดพูดมาเนี่ยคือ Roborock เนี่ยเขาก็คือทำมาได้ดีมากอยู่แล้วในรุ่นก่อนๆนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันก็จะยิ่งดีมากขึ้นไปอีกก็ลองพิจารณากันดู และอีกอย่างที่มดชอบของรุ่นนี้ก็คือว่าในระหว่างที่สมมุติว่าบ้านเราแบบว่าเลอะมากไม่ได้กลับบ้านมาเจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีฝุ่นเนาะ ในระหว่างที่เราถูบ้านไปค่ะ ในระหว่างที่มันทำงานไปมันก็จะมีการซักผ้าถูบ้านระหว่างทางด้วย คือก็ไม่ต้องกลัวว่าเออเนี่ยโอ้ยคือตรงนี้ดำแล้วอะแล้วคือนางจะต้องลากดำๆเลอะๆไปให้มันทั่วบ้านอีกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขามีระบบซักผ้าระหว่างทางด้วย ซึ่งอันเนี้ยดีมากชอบมากเลย ทีเนี้ยเดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้นางทำต่อตรงนู้นให้เสร็จแล้วก็ กลับไปที่แท่นของนาง ก็คือจะบอกว่าอย่างเครื่องเนี้ยคือบ้านกว้างอ่ะ คือนางก็สู้มาก เพราะว่าเหมือนอาทิตย์ก่อนๆอ่ะเคยเห็นเหมือนเหมือนในกลุ่มงานบ้านที่รักอ่ะเขามีคนที่เปิดโรงงานอ่ะ แล้วเขาใช้ Roborock อ่ะทำความสะอาดโรงงานนะ ก็คือนางก็สู้นะ แล้วคือรุ่นใหม่เนี้ยมันไม่ต้องกลัวว่าแบบเฮ้ยแบตจะหมดระหว่างทางแล้วก็หยุดอะไรเงี้ย คือมันดีตรงที่ว่ามันจะคำนวณเลยว่าสมมติมันจะ record อยู่แล้วว่ามันทำไปเท่าไหร่แล้วใช่ไหมคะ แล้วแบตมันจะหมดอย่างเงี้ย คือเหลือนิดเดียวเงี้ย นางก็จะกลับไปชาร์จ ซึ่งจะเป็นการกลับไปชาร์จเท่ากับปริมาณที่เหลือจะต้องทำความสะอาดอีกอย่างเงี้ย สมมุติว่าเหลือทำความสะอาดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นางก็กลับไปชาร์จอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยเพื่อออกมาทำเสร็จแล้วนางก็กลับไป ก็คืออันเนี้ยถือว่าอัจฉริยะมากเหมือนกัน ตอนนี้นางก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กลับเข้าแท่นชาร์จเรียบร้อย นางก็จะทำการทำความสะอาดผ้าถูพื้น ทำความสะอาดตัว robot ของนาง แล้วก็ทิ้งฝุ่นต่างๆไปเรียบร้อย ซึ่งถังทิ้งฝุ่นเนี่ยเราก็เก็บไว้ได้นานของบ้านโมก็เกือบๆสามเดือนเลยทีเดียวนะคะ กว่าจะเต็ม แล้วเราก็ค่อยเปลี่ยนถุงเสร็จแล้วระบบก็จะซักทำความสะอาดผ้าถู เอาน้ำเสียออกมาที่ช่องเก็บน้ำเสีย เอาน้ำสะอาดเติมในตัว robot แล้วเครื่องก็จะทำความสะอาดตัวเอง และขั้นตอนสุดท้ายที่แสนดีนั่นก็คือขั้นตอนการเป่าแห้ง ซึ่งโมดีใจมากที่มีส่วนนี้เพิ่มเติม มันเหมือนกับเป็นการจบในตัวเขาเองเลย โดยที่เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยจริงๆ คือหน้าที่เราเนี่ยมีแค่เติมน้ำในแท้งแล้วก็คอยเอาน้ำเสียทิ้ง ซึ่งน้ำในแท้งเนี่ยก็ใช้ได้หลายรอบอยู่ค่ะ โอเค จบไหมคะมดว่าจบนะ คือจบมากๆสำหรับตัว Roborock เอส แปด Pro Ultra สำหรับบ้านเราเนี่ยถือว่าจบเลย เพราะว่าหน้าที่เราเหลืออยู่ไม่กี่อย่างแล้วเนาะ อันนี้เราก็ทำรีวิวไปอย่างละเอียดอย่างที่ให้ดูข้างต้นนะคะ ที่เหลือก็เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูว่ามันเหมาะสมกับบ้านเพื่อนๆไหมเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ Mom Diary ต้องขอตัวไปก่อน แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปดีๆแบบนี้ แล้วก็ติดตามกันช่องทางอื่นๆด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Mom Diary.